ก็ขอบคุณแนวหลังมากนะครับ ประชาชนอยู่เคียงข้างเราจริงๆนี่มาดูมีอะไรบ้าง ของก็มาจากประชาชนทั้งนั้นนะครับ ผมแนะนำเลยอ่ะ นี่เป็นไง
โรซ่าพร้อมเสิร์ฟ
โลซ่าพร้อมเสิร์ฟน้ำพริกนี่เหอะ ของแท้เลย มีอะไรอีก
ขาดไม่ได้เลยปลากระป๋องกาแฟ
อ่ะ เบอร์ดี้นะ อันนี้เบอร์ดี้ แต่สำคัญก็คือพวกนี้นะ
อ่า
นี่พวกนี้สำคัญเลย
อ่าใช่
อันนี้สำคัญเลยนะ แนวหลัง แล้วก็นี่พวกนี้
ถ้วยร้อนครับ
อ่ะมาม่าปลากระป๋องเนี่ย
อืม
เดี๋ยวชูชูโลโก้ก่อนนิดนึง
อ่าถ้วยร้อนก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
ข้าวซอยครับอะไรประมาณนี้
ก๋วยจั๊บเย็นเย็น
<laughs>
มีอะไรอีก
น้ำขนม
นี่มีฮอดปลาร้านะเนี่ย
ใช่
นี่ประชาชนนะ ผมย้ำเลยนะว่าประชาชนเขามอบให้ ประมาณนี้แหละ แต่ก็อยู่ได้
ระยะหนึ่งอ่ะ
ระยะหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ผมอาจจะถ่าย location เยอะไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
โอเค
จะเป็นลักษณะไหน ไป let's go อ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแค่นี้ ถ่ายมากไม่ได้ โอเค ขอบคุณประชาชนนะครับ